เจาะรูด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะได้เสียบกับกระเดื่องของเราได้อย่างนี้ครับ นี่ ปลาวันวัน ปลาวันวันครับ โอ้กัดกัดกัดเลยครับ กัดเลยกลับหายนะครับท่านผู้ชม มันลากกลับเราไปทางไหนนู่นโอ้โหเจอตัวแล้วครับ ใหญ่ใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดักหนูแนวป่าหญ้าคานะครับ เจอทางแล้วนะครับ เป็นทางหนูใหญ่เลยนะครับ อันนี้ทางอย่างสวยเลยนะครับ นี่ ทางเขานี่ครับ นู้นนะครับ เป็นทางเข้าไปในนู้นนู่นครับ มันแคบเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เลาะแนวหัวคะนาลวดหนามนะครับ อันนี้เป็นลวดหนามนะครับ นู้นเป็นรูเข้าไปในนู้น ต้องมัดไว้แน่นๆนะครับ เวลามันบีบแล้วมันจะพากลับเราไปไกล ถ้ามัดไว้มันจะไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ มัดแน่นๆเลย เป็นทางหนูใหญ่ด้วยครับ ตรงนี้ เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับ ผมลนไฟแล้วก็ใส่ฝากระป๋องแป้งกระป๋องน้ำดื่มอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ยัดลงไปแน่นๆ เจาะรูด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนี่ แล้วเราจะได้เสียบกับกระเดื่องของเราได้อย่างนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับ อยู่เลย นี่อยู่เลย ดักกันเลยครับ เรียบร้อยครับ เจอขุยแล้วนะครับ เป็นรูเข้าออกมันแผลบเลยครับ ตรงนี้ ดักตรงนี้อีกอันหนึ่งครับท่านผู้ชม หนูใหญ่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อืม ดักเลยครับ อึ๊บ ปากรูเลย อืม เรียบร้อยอีกหนึ่งอันครับท่านผู้ชม เจอทางแล้วครับท่านผู้ชม ทางสวยด้วยครับ ทางใหม่ๆเลยทางนี้ ดักเลยครับ อันนี้ดักเลย พันกันนี่ลุงตุงนางหน้าดูกับดักผม อันนี้ต้องดักครับ ทางสดๆใหม่ๆเลย รูมันเข้าไปทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็ทางมันวิ่งผ่านหน้าปากรูด้วย ผมดักหน้าปากรูมันเลย เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ทางสวยเลย ขุยใหม่ๆแฉะๆเลยครับ โอ้โห อันที่สองมีผลงานแล้วนะครับ นี่ หนูพุกไซส์รุ่นๆนี้ครับ นี่ นี่ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม หนูพุกรุ่นครับ เอ้ย อันที่สามก็มีผลงานแล้วครับ <laughs> ตัวเท่าไอตัวเมื่อกี้เลย นี่ครับ หนูพุกไซส์รุ่นๆ นี่ แต้มที่สองก็มาแล้วครับ ดักไว้ยี่สิบอันนะครับ เหยื่อขี้ใต้เหมือนเดิม เหยื่อประจำที่เราชอบใช้ครับ มาลุ้นด้วยกัน คืนนี้จะได้กี่ตัว <laughs> วันนี้เราจะได้แต่หนูไซส์นี้หรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวเท่ากัน สามตัวเท่าๆกันเลย นี่ครับ ไซส์กระดูกกรอบครับ หนู หนูติดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู นี่ครับ หนู หนูติดกับเราอยู่นะครับ มันจะลากกลับเราลงรู เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้ม <laughs> ตัวเท่าๆกันหมดเลย รอลุ้นดูหนูใหญ่ครับ ลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะได้เห็นหนูใหญ่หรือเปล่า นี่ มีผลงานหนึ่งตัวครับ หนูพุกรุ่นๆอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวลืม อ้าว ลงไปครับ ได้หลายแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ หนูคืนนี้ เป็นหนูพุกไซส์รุ่นๆหมดเลย สงสัยหนูใหญ่จะออกดึกหรือเปล่า ผมว่าที่ดักไว้เนี่ยมันเป็นทางหนูใหญ่หมดเลยนะ ไป ลุ้นกันต่อครับ ตามหาหนูใหญ่ครับ กลับหายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมวางถุงหนูไว้อย่างนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยป่าวันวัน ป่าวันวันครับ นี่ โอ้โห โอ้โห หนูพุกใหญ่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่เห็นตัวแล้วครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ นี่เห็นตัวชัดๆเลย โอ้กัดกัดกัดเลยครับ กัดเลย โอ้มีผลงานอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ นอนแอ้งแม้งอยู่นี่ครับ นี่นอนอยู่นี่ครับ รอยกัดหญ้าเละแล้วนะครับ เนี่ย ผมดัก มั่วๆตรงที่มันกัดหญ้าเละ ได้ตัวจริงๆด้วยนะครับ หนูพุกไซส์รุ่นๆ นี่ครับ ออกมาแล้ว หนูพุกไซส์รุ่นๆทั้งนั้นเลยคืนนี้ อืม ลงไปครับ กลับหายนะครับท่านผู้ชม มันมันลากกลับเราไปทางไหนเนี่ย โอ้โหเจอตัวแล้วครับ ใหญ่ใหญ่ เราเจอตัวหนูใหญ่แล้วครับคืนนี้ นี่ครับ เจอของใหญ่แล้วเจอของใหญ่แล้ว นี่ครับ เจอของใหญ่แล้วท่านผู้ชม อ้าวลงไปพุกใหญ่ครับ อืม เนี่ยผมดักทางหนูไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะ แต่แปลกใจหนูเล็กมาติดก่อนหมดเลย กลับหายแล้วนะท่านผู้ชม กลับหายอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมดักแบบไม่ใช้เหยื่อไปด้วยนะ มาเย็นเหยื่อหมดเหยื่อล่วงหายหมด โอ้โห ตัวสวยครับท่านผู้ชมเจอตัวอีกแล้ว อืม เราตามหาหนูใหญ่กันเจอแล้วครับคืนนี้ นี่ครับใหญ่สวยเลยครับนี่ ผมดักแบบไม่ใช้เหยื่อนะอันนี้ นี่ไงผมใช้กระเดื่องขวางทางมันไว้ถ้ามันเตะกระเดื่อง แล้วปุ๊บกลับกระลั่นเนี่ยฮะนี่อย่างนี้นี่ครับ แก้ขัดกรณีที่เหยื่อหมดครับ หมดแล้วครับเราไปหาที่นั่งสรุปหนูกัน ถือว่าได้หลายตัวอยู่นะครับ ไม่ถือว่าตัวเล็กมากนะครับตัวรุ่นๆนะครับ หนูไซส์นี้ไม่ถือว่าตัวเล็กเป็นหนูพุกรุ่นๆแล้วก็ได้ตัวใหญ่อยู่ สองสาม ตัว เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ ได้หลายตัวอยู่นะครับอืม ถือว่าหมานอยู่คืนนี้ นี่ออกมาเป็นกองเลย นี่ผมเตรียมเหยื่อมาเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยน ดักแบบไม่ได้ใช้เหยื่อไว้สองอันนะครับ มา หนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อืม อันนี้ใหญ่หน่อยครับ ห้า หกนี่ก็ใหญ่นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นหนูพุกใหญ่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ได้ตั้งสิบตัวเนี่ยท่านผู้ชม นี่ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับสิบตัว ผลงานเรา อืม สิบตัวสวยๆครับ ผมยกให้ดู อืม ได้หนูพุกใหญ่อยู่ สามสี่ ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นหนูพุกรุ่นๆหมดเลย อืมสิบตัว โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับมาลุ้นด้วยกันว่าหนูใหญ่จะออกหรือเปล่านะครับ สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม